สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรแต้มรวมสามตัวบนนะครับเป็นสูตรเก่าที่เข้าในงวดที่ผ่านมานะครับผม งวดใหม่เราจะมาคำนวณสูตรกันว่าจะได้ตัวเลขอะไรนะครับเผื่อบางท่านอยากจะเอานำไปไว้ไปเป็นแนวทางในงวดใหม่ในงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้นะครับก็ดูคำเตือนนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ มาดู ผลงานในงวดที่ผ่านมานะครับสำหรับสูตรแต้มรวมสามตัวบนนะครับก็ถือว่าผลงานทำได้ดีนะครับเข้าทั้งสามสูตรเลยนะครับผมลงให้อยู่ประมาณสามสูตรก็เข้าหมดเลยนะครับ ที่เทียบชนกันสองสูตรนะครับผมก็จะชนอยู่ที่เก้าศูนย์หก ก็มาที่เลขหกนะครับก็คือแต้มหก สี่บวกหนึ่งบวกหนึ่งได้หกนะครับ ส่วนอีกสูตรหนึ่งนะครับก็เป็นสูตรสองตัวนะครับแต้มรวมที่มีสองตัวนะ โค้งสุดท้ายแต้มรวมสามตัวบนสูตรนี้จะมีแค่สองตัวเท่านั้นนะครับ แล้วก็เข้าที่เลขหกนะครับตอนแรกผมก็นึกอุตส่าห์ลุ้นเลขศูนย์นะครับ เลขศูนย์กลายเป็นไม่มามาเลขหกตัวข้างหน้าแทนนะครับดังนั้นวันนี้เราจะมาคำนวณทั้งสามสูตรนะครับว่าตัวเลขงวดใหม่นะครับจะได้เลขอะไรนะครับมาดูสูตร แต้มรวมสามตัวบนที่ชนสองสูตรก่อนนะครับ วิธีคำนวณนะครับย้อน ดูวิธีคำนวณนิดนึงนะครับใช้หลักหมื่นนะครับบวกหลักสิบล่าง บวก ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่แล้วบวกหนึ่งบวกสามบวกหนึ่งบวกหนึ่ง ได้ตัวเด่นห้าตัวนะครับสูตรที่หนึ่งนี่มีตัวเด่นห้าตัวส่วนสูตรที่สอง จะใช้หลักพันบวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง บวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่ง บวกสองคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกหก สูตรที่สองจะมีตัวเด่นสามตัวเท่านั้นนะครับสถิติก็ถือว่าเข้าดีนะครับ รวมงวดล่าสุดก็อยู่ประมาณ สิบเอ็ดงวดนะครับสิบเอ็ดงวดก็ถือว่าเยอะนะครับเกินสิบงวดแล้วนะครับ ดังนั้นงวดต่อไปนะครับจะได้เลขอะไรเดี๋ยวเรามาคำนวณไปพร้อมกันนะครับ มาดูสูตรที่หนึ่งก่อนนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับหมื่นบวกสิบล่างนะครับ หมื่นบวกสิบล่างนะครับ สูตรที่หนึ่งก็หมื่นก็คือเลขเก้านะ บวกสิบล่างก็เลขเก้านะครับ สูตรนี้ จะไม่มีเลขคงที่นะครับบวกสองหลักนี้เท่านั้นเก้า เก้า สิบแปด ได้เลขแปดตัวแรกนะครับแปดมาบวกหนึ่งบวกสามนะครับ บวกสามแล้วก็บวกหนึ่ง บวกหนึ่ง แปดบวกหนึ่งได้เก้านะครับเก้าบวกสามได้สิบสอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ แปด เก้า สอง สาม สี่คือผลการคำนวณในสูตรที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเอาผลคำนวณวางไว้ก่อน แปด เก้า แปด เก้า สอง สาม สี่ นะครับ ห้าตัวนี้คาดว่าจะมาเลขแต้มรวมสามตัวบนหนึ่งตัวจะเป็นตัวไหนนะครับ เดี๋ยวมาเทียบดูกับสูตรที่สองก่อนนะครับ สูตรที่สองนะครับ พันบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยหน้าพันบวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งบวกสองคงที่นี่นะครับ หลักพันนะครับผมเลขเจ็ดนะครับ แล้วก็หลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขหนึ่งบวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งก็เลขหนึ่งบวกหลักร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งเลขหนึ่งสูตรนี้บวกสองคงที่เดี๋ยวเช็คดูตัวเลขก่อนเจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วก็สองครบนะครับเจ็ดแปดเก้าสิบนะครับสิบก็บวกสองได้สิบสองได้เลขสองเลขแรกนะครับ สูตรที่สองนี่บวกหนึ่งบวกหกบวกหนึ่งบวกหกนะครับสองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกหกได้เก้า สอง สาม เก้านะครับ ดังนั้นก็ได้ตัวเลขในสูตรที่สองก็คือ สอง สาม เก้า มาดูตัวเลขที่เหมือนกันนะครับ เลขแปดไม่มีเลขเก้านะครับ เลขเก้าตัวแรก เลขสอง เลขสามงวดนี้ชนสามตัวอีกแล้วนะครับ สอง สาม เก้า คือตัวที่ชนนะครับ มันก็อยู่ในสูตรที่สองหมดเลยนะครับ ทั้งสองและสามเก้านะครับ มันถ้ามันชนตัวเดียวแบบนี้น่าจะง่ายนะครับ แต่ในเมื่อมันชนสามตัว เราก็เอาไว้เป็นแนวทางทั้งสามตัวก็แล้วกันนะครับ สอง สาม เก้า คาดว่าน่าจะมาตัวใดตัวหนึ่งในสามตัวนี้นะครับ ที่เป็นแต้มรวมหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบวกกันนะครับ ดังนั้นใครชอบสูตรนี้ก็ลองนำไปเป็นแนวทางในงวดใหม่ดูนะครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ลองดูสูตรอื่นอีกทีนะครับ คราวนี้เราจะมาดูสูตรที่สองนะครับว่ามันจะได้เลขอะไรนะครับ สูตรโค้งสุดท้ายแต้มรวมสามตัวบนสูตรที่สองที่มีตัวเลขอยู่แค่สองตัวนะครับ วิธีคำนวณสูตรนี้จะใช้หลักหมื่น ใช้หลักแสนนะครับโทษทีใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นสามครั้งนะครับ บวกหลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหลักร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งบวกสามคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกสี่นะครับ สถิติก็ถือว่าเข้าดีนะสูตรนี้สิบเอ็ดงวดแล้วนะครับงวดใหม่นะครับ สูตรนี้ก็จะใช้หลักแสนนะครับ เลขสองบวกหลักหมื่นสามครั้งนะครับ สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด บวกหลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่งเลขแปด บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่หนึ่ง เลขหนึ่ง สูตรนี้บวกสาม บวกสามคงที่ สองบวกยี่สิบเจ็ดก็เป็นยี่สิบเก้านะครับ ยี่สิบเก้าบวกแปด สามสิบเจ็ด สามเจ็ด สามแปด สามสิบแปดบวกสาม สี่สิบเอ็ด ได้เลขหนึ่ง ตัวแรก สูตรนะครับ สูตรมันจะบวกสี่ สูตรนี้บวกสี่ หนึ่งบวกสี่ได้ห้านะครับ ก็ได้ตัวเด่นสองตัวคือหนึ่งกับห้า สูตรนี้จะมีตัวเลขแค่สองตัวเท่านั้นนะครับ ดังนั้นโอกาสที่ จะหลุดมีสูงนะครับ เพราะมีตัวเลขน้อยนะครับ แล้วแต่ใครจะเลือกนำไปเป็นแนวทางนะ สูตรที่เป็นสามตัวแบบนี้โอกาสเข้าก็มีเยอะ เพราะว่ามีตัวเลขเยอะกว่านะครับ ดังนั้นในงวดที่จะถึงนี้จะต้องมีสูตรที่เข้า กับสูตรที่หลุดอย่างแน่นอนนะครับ อยู่ที่ว่า สูตรไหนจะเข้านะครับ สอง สาม เก้า จะเข้าวิน หรือหนึ่งกับห้า จะเข้านะครับ แต่สูตรนี้ก็มีโอกาสหลุดเยอะเหมือนกันเนาะ เพราะว่ามีแค่สองตัวเท่านั้นนะ เข้ามาสิบเอ็ดงวดแล้วนะครับ เข้ามาสิบเอ็ดงวดแล้ว เดี๋ยวค่อยไปเทียบกับสูตรใหม่อีกทีนะครับ เดี๋ยวผมจะลงสูตรใหม่ที่เป็นแต้มรวมสามตัวบนที่ผมเก็บสถิติข้อมูลไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวจะมาเทียบกันอีกทีว่าระหว่าง หนึ่งห้านะครับกับสองสามเก้า นะครับ เปอร์เซ็นต์แต้มไหนเนี่ยมันน่าจะมามากกว่ากันนะครับ เดี๋ยวก็ รอติดตามสูตรใหม่อีกทีนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สูตรแนวทางคำนวณนี่ก็ มีหลายสูตรนะครับ ดังนั้นใครชอบสูตรไหนก็เลือกนำไปเป็นแนวทางนะครับ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ เพราะบางสูตรมันก็อาจจะเดินต่อบางสูตรมันก็อาจจะหลุดนะครับผม ดังนี้มันก็คาดเดาได้ยากนะครับ ผมก็คัดเลือกสูตรที่มันเดินดีเอามาให้ดูนะครับ ใครชอบสูตรไหนก็ลองเลือกนำไปเป็นแนวทางดูนะครับ สูตรแต้มรวมสามตัวบนก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ที่เป็นสูตรเก่ารอดูสูตรใหม่อีกทีนะครับ ชอบแนวทางสูตรคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลสูตรใหม่ๆนะครับ สูตรใหม่นี่ผมลงให้ทุกงวดนะครับ ลงให้ทุกงวดนะครับ สูตรไหนหลุดไปก็มีสูตรใหม่มาทดแทนให้ตลอดนะครับ ดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าไม่มีแนวทางนะครับ คือดูจน ครบทุกสูตรนั่นแหละครับ ผมลงให้ครบทุกสูตรเนาะ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับ สวัสดีครับ